พี่ก้อยใหญ่ไปไหน
ครับ
ใหญ่มาก
ก็ ยูนิตนี้พื้นที่โดยรวมนะครับ ประมาณ 2,200 square foot
โอ้โห
นะครับ
ปวดฉี่จังเลยอ่ะ บ้านหลังนี้นั่งสบายมากเลยทุกคน ไปไหนบ้านนี้
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน คุณอยู่ในช่องของวอดอวูดดี้ดีแต่เที่ยว จากชิคาโกสหรัฐอเมริกา EP นี้วูดดี้จะพาทุกคนไปดูเพนท์เฮาส์ใจกลางนครชิคาโก สุดหรู luxu สุดๆ โดยมี realtor นายหน้าซื้อขายบ้านคนไทยที่มากประสบการณ์ เป็นที่ไว้ใจอย่างพี่ก้อย พาไปชมบ้านเลย ไม่พอยังมีน้องเพชร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปล่อยสินเชื่อกู้บ้านเข้ามาให้ความรู้อีก EP นี้อลังการมากๆ ห้ามพลาด
ตอนนี้เนี่ยเรา
อืม
อยู่ใน area ที่เรียกว่า Fulton River ก็คือเป็น
River
Fulton Market แล้วก็
อืม
River North นะครับคือเป็น Fulton River District
อืม จ้ะก็จะออกมาทางตะวันตกของ Lake มิชิแกน
At the light, turn left onto
หรือว่าทะเลสาบมิชิแกน
ใช่ ครับ
West Fulton Street, then
นิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ
อื
turn left onto North
ม
area ตรงนี้ก็ถือว่าดีมาก
Jefferson Street.
อืม
เพราะว่าสามารถเดิน จะปั่นจักรยานหรือเดินเข้า downtown หรือว่าจะเดินไปในโซนที่มีร้านอาหารดังๆ หลายร้านใน Fulton Market นะฮะ315 North Jefferson นะครับ
นอร์ทเจฟเฟอร์สันอืม
ที่จะพามาดูนี่ก็จะเป็นห้อง Penthouse Unit นะฮะซึ่งจะเป็น Duplex Up Style นะครับก็ทางคอนโดเองเนี่ยจะมี
อื ม
2 ชั้นนะครับ Renovate top to bottom
อืม
อย่างใหม่หมด brand new
ครับ อืม
Unit นี้เองเนี่ย
อุบราคาไว้ก่อน
ครับ ยังไม่บอกว่าราคาอะไรนะฮะเดี๋ยวลอง
เท่าไหร่ก็ละ
ให้เดา
ให้เดาแล้วเดี๋ยวลองดูกันนะครับ
ให้เดากันก่อน อือฮึ
ยูนิตนี้เองเนี่ยมีแค่2ยูนิตเท่านั้นที่เป็นเพนท์เฮาส์เพราะว่าทั้งตึกมีทั้งหมด 6 ยูนิตนะครับเฉพาะ top floor
อืม ครับ
ที่เป็นเพนท์เฮาส์เรามาดูเลยครับ
ตามเลยครับ บ้านนี้ชั้น3นะคะใครเข่าไม่ดีนะคะ พี่ก้อยคะมีลิฟต์ไหมคะ
ไม่มีลิฟต์ครับ
ไม่มีลิฟต์นะคะ
ครับ
ถ้าใครเข่าเสื่อมก็ตัดตรงนี้ไปเลยนะคะ เราก็ถึงบ้านหลังที่2แล้วนะทุกคนตามมาเลย ว้าว พี่ก้อยใหญ่ไปไหน
ครับ
ใหญ่มาก
ก็ ยูนิตนี้พื้นที่โดยรวมนะครับ ประมาณ 2,200 square foot
โอ้โห
นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบได้กับบ้านหนึ่งหลัง
ว้าวโห
มี 2 ชั้นนะฮะตอนนี้เราอยู่แค่ชั้นหนึ่งเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับแต่ยังไงเดินดูรอบๆก่อนกันครับ
สองชั้นใช่ โห อลังการมากนะฮะบ้านหลังนี้นะฮะคือนี่เป็นแค่ชั้นแรกเท่านั้นทุกคน ดูความอลังการของบ้านนี้
อะไรคะพี่
ครับ ตอนนี้เนี่ยส่วนของ counter top เองก็จะเป็น marble counter top นะฮะ
อือหือ
เพชรจะให้พี่วูดดี้ดูอะไรตรงมุมนี้เพชรเพิ่งเห็นเพิ่ง
จ้ะ
spot ได้
เฮ้ย
ไวน์ค่ะตู้แช่ไวน์อันนี้คือไมโครเวฟนะคะพี่
โอ้ my god นี่ไมโครเวฟเหรอ
ต้องเปิดจากด้านบน
เฮ้ยเปิดตรงไหนเนี่ย
อันนี้ไม่มั่นใจว่าเปิดยังไง
ตายแล้วฉัน <laughs> ตอนอยู่อ่างทองใช้เตาถ่าน เฮ้ยเธอ งงเลย
เป็นไฟเลยนะครับ
อ่า โอ้โห นี่คือไมโครเวฟ
ใช่ครับ
ใส่อาหารจากด้านบน
ทุกคนตอนนี้stun มากไม่เคยเห็นไมโครเวฟ
เดี๋ยวก่อนเพ
option นี้
ชรไม่เคยเห็นแบบ oven ที่เป็นแบบสกรีนแบบนี้มาก่อน
ไหน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น front screen
เฮ้ย อื
oven ตัวนี้ก็จะเป็น
ม
convection oven
อ
นะครับ ซึ่งสามารถื
ม
ทำเบเกอรี่ได้ ก็จะมี 2 ชั้นนะฮะ
จ้ะ ว้าว
อันนี้จะมี 2 ชั้น ครับ
โห พี่ก้อย มันล้ำมากเลยอ่ะ ขอกู้หน่อยค่ะ
ถ้ามันล้ำขนาดนี้คิดว่าราคาจะปาไปเท่าไหร่ล่ะ
<laughs> วอดอคิดว่าราคานี้ประมาณ700,000
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูข้างบน อันนี้นะคะ
จ้ะ
นี่
สามารถเปิด YouTube ได้ เช่น เราทำอาหารตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ดูว่า
อืม
ทำอาหารยังไง ดู recipe เปิด Spotify ได้นะคะ
เฮ้ยอีกแล้วบ้านอเมริกา
เห็น
ต้องมีเครื่องล้างจาน
Marble กับ Quartz เหมือนกันดิ
แค่ทุกคนดูแค่โคมไฟก็แบบความ luxury อะไรเงี้ย ความแบบวิงวิง
ลักชู
ที่วอดอชอบนะฮะบ้านเขาจะมีเครื่องดูดควันนะฮะ
ค่ะ ที่เนี่ย
อืม
เวลาหนาวคือแบบตายไปเลย แต่ตอนที่มี
ฮะ
summer นะคะทุกคน คือมันจะทำให้ทุกคนลืมว่า
ชันทั่วไปนะฮะตรงนี้ดูแบบ sleek มากเลยดูแบบเก๋นะฮะ แล้วบ้านที่ชิคาโกจะมีเตาผิงทุกคน เราอยู่เมืองไทยเราก็คงไม่ต้องมีเตาผิงอะเนาะคงร้อนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าชิคาโกในเวลาหน้าหนาวเนี่ยการที่มีเตาผิงเนี่ยก็จะทำให้บ้านอุ่นไปด้วยเลยนะฮะทุกคนไปทางไหนดีคะ
ทางนี้เลยค่ะพี่
โอ้ย อุ๊ยมีหนึ่งห้องแอบเจอหนึ่งห้องเป็นห้องนอนได้ไหมเอ่ยจะเปิดไฟ
ห้องนอนหนึ่ง มีไฟต่ำมีไฟต่ำ
อุ้ยอ่ะขอเข้ามาดูแป๊บนึงก็เป็นหนึ่งห้องนอนนะฮะ บ้านอเมริกาก็ส่วนใหญ่ก็จะมีcloset นะฮะไว้เก็บของได้นะฮะทุกคน และบ้านนี้ก็จะแอบเห็น neighbor ยังไงคะเพชรพี่ก้อย
อันนี้ขโมยมาให้ลูกสาวมากเลย
ไหนคะ เฮ้ย ขอ พี่ก้อยฮะ บ้านหลังนี้มีกี่ห้องนอนนะฮะพี่
ทั้งหมด 4 ห้องนอนครับ
สี่ห้องนอน เราดูไปแล้วสอง อันนี้เขาก็จะมีนอกชานนะ มีนอกชานทั้งฝั่งโน้นและฝั่งนี้นะทุกคนก็จะเห็นฝั่งที่เป็นตะวันตกของเมืองนะฮะ ฝั่งตะวันตกก็จะไม่ค่อยมีตึกสูงเว่อร์ๆเหมือนฝั่งตะวันออกนะฮะเพราะฝั่งตะวันออกนี่จะติด lake
ครับ
อืม
ส่วนห้องน้ำนี่ที่เห็นนะครับดีไซน์ของห้องน้ำเองเนี่ยก็จะใช้กระเบื้องที่มีความแตกต่างกันโดย
อันนี้ห้องน้ำ โห
pattern นะครับ pattern ล่างก็จะเป็น hexagon tiles นะครับ ส่วน pattern บนก็จะเป็น subway tiles นะครับ
อ
แล้วก็จะใช้
ื ม
กระจก
จ้ะ
ครึ่งบานนะครับเรียก
อื
half shower door
ม ครับ
นะครับ
ว้าว บ้านหลังนี้นั่งสบายมากเลยทุกคน <laughs> luxu มาก อุ้ย อันนี้ก็คือแบบว่าไว้ปรับแอร์ปรับฮีเตอร์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็จะเป็นื
อ ม
ระบบ Nest Thermostat นะครับ
Nest
เป็นตัวควบคุม control ความร้อนและความเย็น
ครับ
ของอากาศภายในบ้าน
ครับ ส่วนใหญ่บ้านในอเมริกานี่คือเขาจะเป็น central heater
เป็นระบบ Central Heat Central Air ครับ
หรือ heat air ว่าที่เมืองไทยเนี่ยจะติดแอร์เป็นห้องๆไปอะเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันชั้นสอง
ไปดูชั้นบนนะครับ
บ้านนี้มีสองชั้นนะจ๊ะ ไปเลยจ้า ว้าว อันนี้ก็
อันนี้คือห้องเพื่ออะไร
Master
Master bedroom ว้าว นี่คือ Master bedroom นะฮะ โห
ก็จะเป็น Master Bed
พี่ก้อยห้อง โอ้โห นี่อยู่กันได้10คน นี่คือห้องน้ำนะฮะ โอ้โห นี่คืออาบน้ำก็ได้ 3-4 คน นะฮะ ใครจะนอนแช่ก็แช่ได้เลยนะ ใครจะแบบ shower ตัวนี้ก็ shower ได้เลย เวอร์ไปไหนอะเวอร์มาก
Double sink
โห
พี่อันนี้คือแบบเป็นห้องรับแขกได้เลย
ไหนคะอ๋อ
ตู้เสื้อผ้า
นี่คือตู้เสื้อผ้า แต่สามารถที่จะ ให้แขกไปนอน ทุกคน ทุกคนนี่คือตู้เสื้อผ้านะจ๊ะ ทุกคนนี่คือตู้เสื้อผ้า
ยังไม่หมด ยังไม่หมดค่ะพี่มันเป็น
ฮะ
his and her closet ค่ะ
His and her เหรอคะ ไหนคะ เพชรอยู่ไหนคะพี่ก้อย
เหมือนกันสองอันเลยไม่ต้องแยกกัน
โอ้โห คือ เดี๋ยวก่อนกำลังสตันอยู่ ตกใจมาก คือบ้านนี้เวอร์ไปไหนทุกคน นี่คือห้องเก็บเสื้อผ้านะฮะ ที่เราแยกระหว่าง his กับ her คือสามีและภรรยาไม่ต้องมาแย่งกันนะ พี่ก้อยเวอร์มากเลยอะ
ครับ
โห แล้วก็คือความกว้างของเขานี่คือเด็กเข้าไปนอนได้เลยอะคือส่วนไฟนี้ก็เป็นไฟ auto นะฮะปิดแล้วเดี๋ยวเขาไฟก็จะปิดให้
ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นห้องนอนนะคะ แต่ว่าเพชรจะบอกว่ามันเป็นห้องนอนของ laundry ค่ะทุกคน
จริง
หรูมากค่ะ นี่คือห้องแบบว่าซักผ้าสวยๆ
เฮ้ย พี่ก้อยก่อนที่เราจะไปดูข้างนอกขอดูห้องซักผ้าก่อนนะคะ
ได้
แบบอาชีพเป็นแบบแม่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก้อย คือว่าใครเป็นแม่บ้านนะคะคือห้องนี้เหมาะมากๆเลย มีทั้งเครื่องซักผ้าและเครื่องอบไปในตัวนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะคนอเมริกันเนี่ยจะชอบ อบผ้านะ จะไม่นิยมที่จะไปแขวนผ้าข้างนอกบ้านนะ ก็จะใส่เครื่องอบเลยนะทุกคน แล้วตรงนี้เขาก็จะมีเชลฟ์ไว้ใส่พวก เครื่องซักผ้าน้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะ คือห้องนี้ ติดโทรทัศน์ได้ด้วยทุกคน
เราอ๋อ
โอ้
ระหว่างรอ
ระหว่างรอซักเครื่องซักผ้านะทำงานเสร็จนะเวอร์ไปไหมเวอร์ไปไหมอ่ะเดี๋ยวเราตามพี่ก้อยไปดูข้างนอกเลยจ้ะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็น outdoor space นะครับ ก็ปกติแล้วสามารถตั้ง โต๊ะตั้งเก้าอี้แล้วก็นั่ง enjoy weather
อันนี้คือวิวหลักล้านอีกละ
วิวหลักล้านอีกแล้วพี่ก้อย
ครับ
ไม่หมด
ยังไม่หมดเหรออ่ะตามมา <laughs> ยังมีอีกนะฮะ
ลังจริง นี่นะคะทุกคนเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ
โอ้ นี่คือ เป็นบ้านทั้งหลังนะ แต่อยู่ชั้น2นะฮะ
อันนี้คือ definition ของ penthouse ของแท้เลยคือแบบมีข้างบนด้วย
เพนท์เฮาส์ ย่านนี้ดูสงบอยู่นะเป็น
ใช่ครับ
residential
ใช่ครับ ตรงเฉพาะโซนนี้นะครับก็จะเป็น
ย่านคนอยู่
residential นะฮะก็คือโซนของฟูตันนะครับ
คือตรงนี้นะฮะทุกคนเราดูนะฮะก็จะเป็นย่านคนอยู่หมดเลยนะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัยนะฮะไม่ใช่ตึกสำนักงานนะ ส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นครอบครัวนะฮะหรือว่า young professional นะฮะคนที่อยู่ในแถบนี้นะฮะก็จะมี income ที่แอบสูงอยู่นะ มี income ที่ดีระดับหนึ่งเลยเนาะถ้าจะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ในอเมริกาเนี่ยเขาจะแยกโซนใช่ไหมที่อยู่ก็ที่อยู่ commercial การเป็น shop หรือว่าเป็น ออฟฟิศเขาก็จะแยกกันใช่ไหมประมาณนี้
Residential ก็เป็น
residential ก็ residential ประมาณนี้เนาะก็พยายามที่จะแยกเป็นโซนๆไป ดังนั้นโซนนี้ก็จะเป็นโซนบ้าน ใครจะมาเปิดแผงส้มตำอะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่า ตัวโซนนิ่งเองเนี่ยก็จัดไว้เพื่อจะได้เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมได้
ใช่ เรามาทายกันดีกว่าว่า unit นี้ บ้านหลังนี้เพนท์เฮาส์หลังนี้ราคาเท่าไหร่
ครับ น้องเพชรคิดว่าไงครับ
1,500,000ค่ะ
จริงสิโอ้ยวูดดี้บอกว่า750,000ก็ว่าแบบเฮ้ยแพงแล้วนะ1
ถึงไหม
ล้านเลยเหรอเป็นล้าน
ไม่เพราะว่าเราตีจากหนึ่งคือ area สองคือวัสดุสามคือวิว
สี่คือความกว้างของ unit ที่มี
2,200 ใช่ใช่ไปคิดว่าล้านหนึ่งอะล้านหนึ่งถึง1.5
เป็นเพนท์เฮาส์นะครับ
ล้านไม่เกินนี้
เพิ่มแล้วค่ะจาก750,000เป็น1,200,000
ครับจริงๆแล้ว unit นี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 899,000
พี่ใกล้มาก
โอ้ พีคมาก
โอเคว่าหลังเนี้ยคือต้องเป็นแบบ million dollar ที่ตอนแรกคิดว่าจะไปดู
เฮ้ยขนลุกอย่างนี้เรามีสิทธิ์นะเนี่ย700,000ทุก
ครับ
แปลว่าหลายคนมีสิทธิ์นะคะทุกคน
คน ใช่ ดีฮะถ้าจะอยากจะสนใจ
ครับ ก็แนะนำว่าให้ติดต่อน้องเพชรนะครับเพื่อที่จะทำ
คุณเพชรนะฮะ
pre-approval แล้วจะได้รู้ว่าเราเองเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาที่เท่าไหร่
อยากรู้ความลับไหมว่าต้องมีรายได้เท่าไหร่
ต้องมีเท่าไหร่ดีคะเพชร
ต้องดูค่าผ่อน ว่าผ่อนเท่าไหร่ สมมุติว่าเราแบบอยากจะดาวน์น้อยมากบ้านราคา800,000ดาวน์ let's say ประมาณ 10% 5%อะไรเงี้ยแล้วสมมุติว่ามันต้องผ่อนเดือนละ
จ้ะ
5,500รายได้จะต้องมี double เป็นของตรงนั้น เท่ากับต้องมีเดือนละ 11,000 ตกต่อปีก็คูณ 12 เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า สำคัญเลยอย่า make income ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราผ่อนไม่ไหวคนที่จะเดือดร้อนสุดท้ายแล้วก็คือตัวเราเนาะ
จ้ะ
โอเค
สำหรับเพนท์เฮาส์นี้ก็ไม่มีลิฟต์นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่อาจจะอายุมากนะฮะก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะแต่สำหรับพี่ก้อยบอกว่าเพนท์เฮาส์นี้ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็ ขนาดบ้านขนาดนี้ option บ้านขนาดนี้นะฮะถือว่าโอเคเลย
คลิปทัวร์บ้านในชิคาโกยังไม่จบดีนะทุกคน คลิปหน้าวูดดี้พี่ก้อยและน้องเพชร จะพาเพื่อนๆไปเปิดบ้านกันที่ไหนในชิคาโกสหรัฐอเมริกากันอีก ต้องติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้วูดดี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ